สวัสดีครับ ก็รีวิว ไม่ใช่รีวิวสิเฉลยคณิตศาสตร์ ข้อ เจ็ด ครับ A level เนาะว่ามันจะต้องทำยังไง เออว่ามันจะต้องทำยังไง ก็ A level เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่เรียกว่าหลักสูตรใหม่ดีกว่า เออ ก็คือไอ้ข้อหลักสูตรใหม่เนี่ยถามว่ามันยากขึ้นไหมสำหรับในความเห็นเราคือมันไม่ได้ยากขึ้น เรามาดูกัน อ่ะ ข้อนี้ครับมันเป็นตรีโกณมิติเนาะ tan arc cos arc sin เออ อ่ะ เวลาเราเจอ arc เนี่ย arc ปกติเวลาเราจะให้จำอ่ะ เราจะให้จำว่ามันคือมุม มุมหรือเราวาดสามเหลี่ยมได้ครับ อ่ะ arc cos arc sin เราวาดสามเหลี่ยมใส่ไปเลย มันจะง่ายขึ้น เออ คือมันเหมือนกับว่าอันเนี้ย tan tan sin cos tan เนาะ tan มุม A ครับ บวกกับ B ครับ มันจะกลับมาเป็นในรูปเนี้ย tan อะไร tan A บวก B อย่างเงี้ย เออ นึกออกปะซึ่งไอสูตร tan A บวก B เนี่ยมันคืออะไร อ่ะ tan A บวก B เนี่ย มันคืออะไร มันคือ tan A บวกกับ tan B ใช่ปะแล้วส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan A tan B เวลาเราจำอะ tan A บวก B มันคือ tan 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 เออ บวกลบประมาณนี้ เออ มันจะได้จำง่ายขึ้น พอจำมันเป็นปัญญาอ่อนอะมันจะง่าย อ่ะ แล้วยังไงต่อครับ อย่างที่บอกกันแหละ มันคือมุมสองมุม มันคือมุม A กับมุม B ใช่ปะอ่ะ มุมของ tan A มุมของ tan B เราก็มาดูก่อนครับ ไอตัว A เนี่ย มันคือมุมห้ากับสามอ่ะห้ากับสิบสามนี่คือสามเหลี่ยม อันนี้คือ A เนาะ cos มันคืออะไร ข้าม อ่ะ sin cos tan ใช่ปะมันคือข้าม อ่ะ ถ้า sin เนี่ยมันคือข้ามฉาก อันนี้คือข้าม อันนี้คือฉาก อันนี้คือชิด ชิดคืออะไร ชิดคือชิดกับมุมครับ ตรงข้ามคือตรงข้ามกับมุม ฉากก็คือด้านที่ยาวที่สุด อ่ะ cos ห้าต่อสิบสาม cos น่ะ cos มันคืออะไร sin คือข้ามฉาก cos คือชิดฉาก ฉะนั้นชิดฉาก ชิดคือเท่าไหร่ ชิดคือห้าครับ ฉากคือสิบสามเนาะ เพราะตรงนี้มันคืออะไร ห้าส่วนสิบสามไง อันนี้มันเป็น cos อยู่ถูกปะก็คือชิดส่วนด้วยอะไร ชิดส่วนด้วยฉาก อ่านให้ออกแล้วกัน อ่ะโอเค จะง่ายละ อ่ะ แสดงว่าตรงเนี้ยห้าต่อสิบสามแล้วด้านตรงข้ามเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบสอง คือเวลาหามาพยายามหาให้มันครบ ถัดมาตัว B ขอเขียนตรงนี้นะ ตัว B อ่ะมันคือสามกับห้าเราว่าน่าจะจำได้ อันนี้คือ B เนาะ ก็คือ sin ใช่ปะ sin คือข้ามฉากสามกับห้าครับ แสดงว่าชิดก็ต้องเป็นสี่ ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกมันจะมีวิธีการหาอยู่ เออ ก็ก็ลองไปไล่ดูก่อนละกัน ประมาณนี้ เออสามสี่ห้า หรือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเรามองว่าภาพสามเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวปูให้เลยก็ได้อ่ะ ปูให้เลยนะ ไวนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็กรอละกัน สมมุติเราบอกว่าด้านนี้เป็น A ครับ เป็น B เป็น C C คือด้านที่ยาวที่สุด มันจะหาได้จาก C กำลังสองเนี่ยเท่ากับอะไร square root A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองครับ อยากหาด้านไหนก็แทนเลขลงไปเราจะได้หาได้ โอเคปะอ่ะ ถัดมาครับเราต้องหาอะไรมาบ้าง เห็นปะมันจะมี tan A tan B ใช่ไหมอ่ะ tan A ก่อน ถ้าเราเกิดเราบอกว่าอ่ะ sin เนี่ยมันคือข้ามส่วนด้วยฉาก cos คืออะไร คือชิดฉาก อ่ะ tan คืออะไร ข้ามชิดใช่ปะ tan คือข้ามชิด อ่ะด้านตรงข้ามมุม อ่ะ tan A ก่อน ตรงนี้นะ อ่ะ tan A เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน tan A ก็คือให้ไปดูสามเหลี่ยม A ไอ้สามเหลี่ยม A เนี่ย ตรงเนี้ยคือสามเหลี่ยม A ใช่ปะอ่ะ ข้ามกับชิด ข้ามคือสิบสอง ชิดคือห้าครับ ก็ใส่เป็นอะไร สิบสองส่วนห้า อันนี้คือ tan A จากนั้น tan B ล่ะ ก็ไปดูที่สามเหลี่ยม B ก็คืออะไร ข้ามกับชิด มันคือเท่าไหร่ tan B คือเท่าไหร่ เออสามส่วนสี่ไง โอเค เนี่ยเราก็เอาค่าทุกอย่างครับ แทนมันลงไปเลย เราจะได้ว่า tan A เนาะ บวกกับ B เท่ากับอ่ะ tan A คือเท่าไหร่นะ สิบสองส่วนห้าครับ บวกกับ tan B คือเท่าไหร่ tan B คือเท่าไหร่ tan B คือ เออ หามาแล้วนี่ tan B คือสามส่วนสี่ใช่ปะส่วนด้วยอะไร หนึ่งลบกับ tan A คือสิบสองส่วนห้าครับ คูณกับ tan B คือสามส่วนสี่ คือเรารู้สึกว่า A level อ่ะ มันจะไม่ได้ยากมาก ถ้าเกิดว่าอยากจะหาแนวเก่าๆเงี้ย ลองดูพวกที่มันเป็นอ่าวิชาสามัญก็ได้ น่าจะเห็นง่ายขึ้น เห็นปะ ตัวล่างครับมันจะตัดกันได้ จริงๆมันตัดกันได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะไม่ตัดอ่ะ มันก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ตัวบนเนี่ยครับ มันจะคอรนอส่วนด้วยยี่สิบ คิดเลขเองนะ คือเอาตรงนี้คูณกันครับ ตรงนี้ไขว้กันก็ได้ ห้า สาม สิบห้า สิบสอง สี่ ได้สี่สิบแปด บวกกันเนี่ยมันจะเป็นสี่สิบแปดส่วนสิบห้ามันคือหกสิบสามครับ ส่วนด้วยอะไร หนึ่งลบเท่าไหร่ ตัวล่างเนี่ยมันจะได้เป็นลบสิบหกส่วนยี่สิบ ก็คือเอาก้อนนี้คูณกันก่อนครับ แล้วเอาหนึ่งไปลบ อ่ะ ยี่สิบ มันจะตัดยี่สิบตรงนี้ทิ้งครับ มันจะเป็นหกสิบสามส่วนด้วยลบสิบหก หรือถ้าคำตอบอ่ะ มันคือ choice ไหนอ่ะ มันคือ choice หนึ่งไง ก็คือ choice หนึ่ง นี่ประมาณนี้ ใครอยากนั่นก็แคปๆเก็บไว้ได้ หรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจไหนครับ ถามเรามาในคอมเมนต์ได้เนาะ ถามมาได้หรือว่าจะถามมาในเพจก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่ะข้อนี้